สวัสดีน้องครับ วันนี้พี่อุ๋ยจะมาติวในส่วนของตรรกศาสตร์หัวข้อเรื่องประพจน์ นะหลายคนถามมาว่าอธิบายสั้นๆหน่อยได้ไหมให้เข้าใจง่ายได้เลยครับ ประพจน์คืออะไร ประพจน์เนี่ยมันคือประโยคบอกเล่าครับ ประโยคบอกเล่า ซึ่งจะต้องระบุค่าความจริงได้ ต้องระบุค่าความจริงได้ แน่ชัด คำนี้สำคัญมากเลยนะ ขีดคำว่าต้องระบุค่าความจริงได้แน่ชัด หมายความว่าน้องจะต้องบอกได้ว่ามันจริงหรือมันไม่จริง เพราะคำว่าค่าความจริงมี2แบบ นะครับ ค่าความจริงก็คืออาจจะจริงก็ได้ ใช้ตัว T อาจจะเท็จก็ได้ใช้ F true false จะยกตัวอย่างครับ เช่น พระอาทิตย์ ขึ้นทางทิศตะวันออกเสมอ ขึ้นทางทิศตะวันออกเสมอ ประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่า และอ่านเสร็จแล้วเราระบุได้เลยว่าจริง นะครับ เพราะพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกนะครับ ก็แสดงว่าประโยคนี้ถูกต้องจริง อย่างนี้ถือว่าเป็นประพจน์ เพราะน้องระบุได้ว่ามันเป็นจริง เก็ตไหม นะครับ หรือบอกว่านะครับ พระอาทิตย์ นี่พระอาทิตย์ จะตกในทิศตะวันตก นี่ เสมอ ประโยคนี้ก็อ่านแล้วจริงครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นประพจน์เหมือนกัน นี่ แต่ถ้าเป็นประโยคที่เราบอกว่า1บวก2เท่ากับ5บอกพี่อุ๋ยอย่างนี้เรียกว่าเป็นประโยคไหมเป็นครับ สมการก็คือประโยคอันหนึ่ง ซึ่ง1บวก2เท่ากับ5นั้นมันเป็นความไม่จริง อ่านเสร็จรู้เลยครับ อันนี้ไม่จริงครับ เป็นเท็จ ก็ถือว่าเป็นประพจน์ เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามสิ่งที่น้องสามารถระบุค่าความจริงได้แน่ชัด นี่แหละคือประพจน์ ทีนี้พี่อุ๋ยมีเรื่องที่จะมาเตือนน้องเกี่ยวกับเรื่องประพจน์นะครับ เวลาข้อสอบออกเนี่ยจะได้ไม่พลาด นะครับ อันดับแรกเลย ถ้าเป็นประโยคที่เราเจอ x บวก1เท่ากับ7อย่างเงี้ยน้องอย่าเพิ่งตอบว่าจริงหรือเท็จ ถามว่าเพราะอะไรครับ 1ครับมีตัวแปร ซึ่งตัวแปรแบบนี้เราไม่สามารถที่จะระบุได้ว่ามันคือเลขอะไร ถ้า x ตัวนี้คือเลข6 6บวก1ได้7จริง แต่ถ้า x เป็นเลข4 4บวก1ได้7ไม่จริง อย่างเงี้ยคือเราไม่มีทางฟันธงได้ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ไม่สามารถระบุได้ ไม่ใช่ประพจน์ครับ เราเรียกอันนี้ว่าเป็นประโยคเปิด อันนี้เขาเรียกประโยคเปิด ทำไมเรียกประโยคเปิดครับ เพราะคำว่าประโยคเปิดก็คือมันจะมีตัวแปร แล้วให้น้องเนี่ยแทนค่าตัวแปรลงไป ซึ่งถ้าน้องแทนลงไปก็จะรู้ว่าจริงหรือเท็จ งั้นประโยคเปิดไม่ใช่ประพจน์ จนกว่าน้องจะรู้ตัวแปร นะครับ เพราะฉะนั้นใด ๆ ก็ตามที่เป็นลักษณะที่ยังไม่ทราบ เพราะมีตัวแปรเนี่ย อันนี้คือประโยคเปิด ทีนี้มันมีสัญลักษณ์อันหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นวลีบ่งปริมาณ วลีบ่งปริมาณเนี่ยมันจะมี 2 ตัวก็คือมีตัว for all กับ for some for all ตัวนี้แปลว่าทุกตัว for some ตัวนี้เรียกว่าบางตัว 2 ตัวนี้ถ้าเราใส่เข้าไปในประโยคเปิด มันจะกลายเป็นประพจน์ได้ เช่นพี่บอกว่า universe คือจำนวนจริง เสร็จแล้วพี่อุ๋ยใส่ for all เข้าไป x บวก1เท่ากับ7ประโยคนี้ต้องการจะบอกว่า ทุกตัวครับ for all คือทุกตัวครับ ของจำนวนจริงใน universe เมื่อบวก1แล้วเท่ากับ7ประโยคนี้รู้เลยว่าเป็นเท็จแน่นอน เพราะทุกตัวบวก1ได้7เป็นไปไม่ได้ มันมีแค่6ตัวเดียว ไม่ใช่ทุกตัว เพราะฉะนั้นประโยคนี้จะกลายเป็นเท็จทันที ซึ่งกลายเป็นประพจน์ เพราะเราสรุปได้ว่าเป็นเท็จ กับถ้าพี่อุ๋ยเติม for some เข้าไป x บวก1เท่ากับ7ก็แสดงว่ามีบางตัวในจำนวนจริงที่บวก1แล้วได้7ซึ่งก็คือเลข6ประโยคนี้ก็จะเป็นจริงทันที อันนี้ก็ถือว่าเป็นประพจน์ เพราะเราสามารถตอบได้ว่าจริง แปลว่าประโยคเปิดถ้าถูกเติมวลีบ่งปริมาณเข้าไป มีการกำหนด universe นะครับว่าเป็นจำนวนจริง ก็จะทำให้สิ่งนั้นกลายเป็นประพจน์ได้นะครับ นอกจากนี้ประโยคที่ไม่ใช่ประพจน์ ก็จะเป็นประโยคที่เราไม่สามารถที่จะตอบค่าความจริงได้ เช่นประโยคคำถาม เธอกินข้าวหรือยัง เธออยากไปเที่ยวไหม แบบนี้ไม่ใช่ประพจน์ หรือประโยคตกใจ เฮ้ย อะไรวะ นะครับ ก็ไม่ใช่ประพจน์ งั้นประโยคต่างๆที่ไม่สามารถเป็นประโยคบอกเล่า แล้วไม่สามารถระบุค่าความจริงได้ ก็ไม่ใช่ประพจน์ครับ งั้นฝากตรงนี้ด้วยนะครับ หวังว่าน้องจะเข้าใจเรื่องประพจน์ดีขึ้นนะ ขอบคุณนะครับ